ไอ้มา ไอ้มาเอ้ย
เออ
มากินข้าวก่อน จานค่อยไปล้าง
อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้จ้ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้จ้ะ อ๋อกินข้าวกันไหมเมียเอิ้นกินข้าว มาแล้วมาแล้ว โอ้ กับข้าว คือเป็นตาแซ่บแท้นาง มีหยังเนี่ย
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
อ่ะ
ปลาส้มทอด
อือ
ปลาเด็กบอง
ปลาแดกบองโอ้โห
อันเนี้ย
เป็นตาแซ่บเนาะ กินซ้ำนี่ก็อิ่มเนาะ
อีกซีละอีสานบ้านเฮานะกินจังซีนี่ละ
บ่
กินง่ายอยู่ง่าย
อืม
เฮ็ดกับข้าวแค่10 บาท20 บาท
อืม
แค่นี้ก็มีแหงไปเฮ็ดงานต่อ
เออ
หาเงินได้มือละร้อยมือละพันบาทพุ่นนะ
เออ คือเจ้าว่าล่ะเนาะ
ฮันแนว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาน้ำให้ค่อยกินเนี่ย
หิวน้ำบ่
หิวน้ำ
อ๋อเอาน้ำเย็นเลยบ่
ฮันแนวน้ำเย็นเลย
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำเย็นมาให้
จ้าจ้าไปเอา
รอแป๊บนึงนะ มาแล้วน้ำมาแล้ว
อืมมาเลยบอก
เออน้ำเย็นน้ำเย็นเอาน้ำเย็นๆมาให้เลย
จ้าจ้า มา ได้จ้า
โอเคเนาะบัดนี้
จ้าโอเค
เสียบอยู่ดอก อืม
อืมไอ้ เราไปเอาผักมาให้กินกับปลาแดกบองเนี่ย
ผักบ่
ผักมันจังที่แซ่บ
โอ้เดี๋ยวเอาผักมาแก้มติ
ไปเอาผักมาแก้ม
รอแป๊บนึงเด้อ
จ้าจ้าไป
เดี๋ยวเบิ่งในตู้เย็นให้จักย่างผักหยังแหน่บุเด้อ มาแล้วผักมาแล้ว
นี่จ้ะ
เด็มีแต่แตงเด้อข่อยเห็นในตู้เย็นมันบ่มีผักหยังดอกแหม
อืม
ได้อยู่เนาะ
ได้แต่งก็ได้แซ่บกับเจ้านะ
เอา เออกินกินกินหลายๆล่ะ
ติดคอตายนะแม่อีห่ามึงเอ้ย กูสิบวชจูงหน้าไฟให้ดอกนะ แค้นมึงแค้นเขาตายตาย
ไอ้ เนาะ ค่อยว่าแกงคือเป็นสีจางๆนะ ไปเอาน้ำปลามาให้ค่อยนะ
แกงจาง
แกงจาง
เอาน้ำปลามันบ่
น้ำปลา
ลองเบิ่งใหม่ดูมีหยังขาดอีกบ่
บ่ขาดละมีแต่น้ำปลาอย่างเดียว
น้ำปลาอย่างเดียวนะ
ขาดน้ำปลาอย่างเดียว
เอาเดี๋ยวข่อยไปเอาน้ำปลาให้เด้อซั่น
เอาน้ำปลา
ขาดน้ำปลาเนาะ
ขาดน้ำปลา
มาแล้ว น้ำปลา นี่น้ำปลา นี่ผงชูรส นี่บักนาว
เบ้ย ค่อยคิดบ่ผิดเลยที่เจ้ามาเป็นผัว เจ้านี่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่รอบคอบ ที่สุดเลย
ผู้นำครอบครัวเนาะ
เออไอ้
ขาดอิหยังอีก
ว่าค่อยอีบอกเจ้าว่าค่อยอิ่มแล้ว
อิ่มก็อิ่มตัว
ขันเจ้ากินอิ่มแล้วเจ้าเมียนพาเข้าแล้วก็เอาน้ำมาห้าเตียงนำเด้อ หมดมันอีขึ้น
ข้อยสิเฮ็ดเองดอก
เออแล้วเจ้าอย่าลืมไปล้างจานให้มันเร็วเด้อ ค่อยไปนอนก่อน